กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันละอองติยไพรัชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงราย พรรคเพื่อไทย ดิฉันได้ปรับลดงบประมาณ 5% ของ กระทรวงสาธารณสุขในส่วนของการบริหาร จัดการนะคะ ในการที่การตัดลบงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ย ดิฉันตัดด้วยความเกรงใจเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขนี่เป็นกระทรวงที่เป็นที่พึ่งยามที่พี่น้องประชาชนเรามีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรง แต่เรื่องการบริหารจัดการก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่ดิฉันตัดลดงบประมาณเนี่ย เพื่อที่ต้องการให้ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยตั้งวอลลุ่มของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งประกอบไปด้วยคนที่เก่งๆเพื่อมาบริหารจัดการในเรื่องการ วิกฤตการณ์ในโรคระบาดโควิดในครั้งนี้ซึ่งเมื่อกี้ดิฉันก็ได้ฟังท่านสมคิด ก็ได้พูดถึง กระทรวงนี้มีคนเก่งแต่ทำไมการบริหารจัดการถึงมันได้ ไม่เป็นที่พอใจของพี่น้องประชาชนหรือถ้าพูดง่ายๆก็คือห่วยมาก ไม่รู้จะพูดอย่างไรในเรื่องของการบริหารจัดการทั้งนี้ไม่ว่าจะเรื่องของวัคซีนไม่ว่าของเรื่องของ ATK ไม่ว่าทุกเรื่องเป็นเรื่องง่ายแต่เป็นเรื่องของมีปัญหาทั้งนั้น วันนี้ดิฉันก็อยากเสนอให้ท่านตั้งวอลลุ่มของแพทย์เองของกระทรวงเองเพื่อที่จะหาคนที่มีความรู้ความสามารถคนที่เก่งที่พูดแล้วคนเต็มใจที่จะฟัง คนฟังก็พร้อมที่จะ เห็นด้วยและปฏิบัติตามอันนี้คือสิ่งที่ดิฉันอยากจะเห็นในกระทรวงสาธารณสุขเป็นตอนนี้ อันที่สองการจัดการวัคซีนไม่ว่าจะเป็น วัคซีนเอง ATK เองทำไม รัฐบาลเนี่ยเป็นตัวปัญหาที่จะทำให้เอกชนเองที่ต้องการที่จะเข้าถึงวัคซีนเพื่อที่จะดูแลธุรกิจกิจการของตัวเอง แม้กระทั่งเรื่องของ ATK ที่จะตรวจ ไวรัสโควิดในครั้งนี้ ทำไมมันเข้าถึงยากและแพงได้ขนาดนี้ทำไมรัฐบาลเนี่ยไม่ช่วยให้เอกชนที่เขาต้องการให้ธุรกิจเขาดำเนินไปได้ดิฉันพูดถึงเรื่องของวัคซีนในเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมพูดมาตั้ง3 เดือนที่แล้ว พูดท่านไม่เคยฟังสสเลยท่านไม่เคยดูแลในเรื่องของอุตสาหกรรมเลย แล้วคนเขาอ้อนวอนในการขอวัคซีนนี่ยิ่งกว่าขอทานอีกท่าน เพราะอะไรเพราะเขาต้องการที่จะให้ธุรกิจเขาไปได้วันนี้ทั่วโลกเปิด แต่ประเทศไทยวันนี้ ร้านสะดวกซื้อกำลังขาดสินค้าก็เนื่องจากโรงงานอุตสาหกรรมหยุด ท่านประธานคะวันนี้ดิฉันขอเรียกร้องจริงๆนะคะว่าการจัดการงบประมาณครั้งนี้การบริหารจัดการเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็อยากจะให้ไม่ว่าจะตัดงบไปที่ ในส่วนกลางก็ดีอันนี้เป็นเรื่องที่ การตัดสินใจเนี่ยดิฉันไม่อยากจะให้คนเก่งเนี่ย เข้าไป ดิฉันไม่อยากจะให้คนเก่งเนี่ยนะคะ ที่จะไปอยู่ใต้อำนาจของคนที่ไร้ความสามารถดิฉันอยากให้คนเก่งเขาสามารถบริหารจัดการในเรื่องของวัคซีนจัดการในเรื่องของATK อุปกรณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับโรคระบาดในครั้งนี้อันนี้ดิฉันขอวิงวอนจริงๆค่ะแล้วก็เอกชนเองเนี่ยการที่เขาต้องการวัคซีนเนี่ยถ้ารัฐบาลเนี่ยช่วยสนับสนุนและช่วยเหลือเขาเนี่ยดิฉันว่าเขาก็จ่ายเงินเองนะคะไม่ว่าซิโนฟาร์มตรงนี้โรงงานอุตสาหกรรมก็จ่ายเงินเองก็จะลดภาระของประเทศชาติที่ท่านว่าท่านไม่มีเงินเพียงพอเนี่ยดิฉันก็ไม่อยากเชื่อว่าทำไมท่านถึงทำแบบนี้ทำเหมือนกับคนได้วัคซีนแม้กระทั่งไฟเซอร์โมเดอร์นาไฟเซอร์ที่คุณหมอเอา วัคซีนก้นขวดเนี่ยไปให้คุณแม่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะคะว่าทำไมเราแย่งกันได้ถึงขนาดนี้และดิฉันสงสารบุคลากรทางการแพทย์มากมันทุกข์ทรมานนะคะท่านถ้าการบริหารจัดการครั้งนี้ที่เอาเงินตรงนี้ไปใช้นะคะ บุคลากรทางการแพทย์อาจจะไม่ทำงานเหนื่อยอย่างนี้วันนี้เราทำงานเหนื่อยกันทุกคนไม่ว่าการส่ง คนที่จากกรุงเทพไปเชียงรายเองเนี่ยเขาต้องติดต่อสื่อสารกันทุกอย่าง บุคคลทางหน้าด่านทางกระทรวงสาธารณสุขเองในอำเภอแม่จันเนี่ยตีหนึ่งตีสองเขาเอาไลน์ให้ดิฉันดูเนี่ยเขาจะหมดแรงกันอยู่แล้วท่านก็ยังทำมายึกยักยึกยักในเรื่องของวัคซีนอีกแล้วก็วัคซีนเนี่ยในจังหวัดเชียงรายเองเนี่ยเมื่อกี้ท่านวิสารก็พูดไปเราได้วัคซีนน้อยและก็ส่วนหนึ่งก็คือท่านก็พูดว่าซิโนแวคใช้ไม่ได้แต่ท่านก็ยังซื้อซิโนแวคอยู่อย่างนั้นแล้วจะให้พวกเราทำยังไงทำไมท่านบังคับขืนใจพี่น้องประชาชนคนไทยได้ขนาดนี้ พวกเรามีเงินที่พอจะซื้อได้แต่ท่านไม่ยอมที่จะเปิดรับในเรื่องของข้อมูลข่าวสารของทั่วโลกว่าเขายอมรับในเรื่องวัคซีนอะไรแล้วในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเรื่องของสมุนไพรไทยเรื่องของฟ้าทลายโจรซึ่งเราถือว่ามันเป็นมีสารเอนโดกราฟไลน์เนี่ยท่านทำไมไม่ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนว่าสามารถจะช่วยในเรื่องของการฆ่าโควิดได้และทำไมไม่ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนทำไมท่านไม่ได้ให้ความรู้ในการใช้ในเรื่องของฟ้าทลายโจรหรือสมุนไพรไทยเลยอันนี้เป็นสิ่งที่ดิฉันอยากให้ทางกระทรวงเองเนี่ย จ้างผู้เชี่ยวชาญสร้างวอลลุ่มสร้างคนที่มีความรู้ความสามารถที่จะพูดให้คนทั้งประเทศเต็มใจที่จะฟังและเต็มใจที่จะรับข้อมูลข่าวสารนั้นและเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายอันนี้ดิฉันอยากเรียกร้องให้กับรัฐบาลในการที่จะทำงานเกี่ยวกับโรคระบาดครั้งนี้และดิฉันเองเนี่ยอยู่ในกรรมาธิการสาธารณสุขจริงๆก็ไม่ค่อยได้ประชุมกันเท่าไหร่เพราะอยู่ในภาวะการแบบนี้แต่สิ่งที่เราได้รับรู้รับทราบก็คือ บุคลากรทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเอง ไม่ว่าจะลูกจ้างชั่วคราวลูกจ้างประจำเนี่ยสวัสดิการการดูแลของเขาเนี่ยน้อยมาก ดิฉันอยากให้กระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยการตัดลบงบประมาณครั้งนี้ดิฉันอยากจะจากการบริหารจัดการเนี่ยให้เข้าไปสู่ งบประจำที่จะสามารถดูแลพี่น้องในบุคลากรถือว่าด่านหน้าที่มีความยากลำบาก และก็ขอให้ดูแลในเรื่องของสวัสดิการต่างๆ และก็อุปกรณ์ที่สามารถที่จะให้เขาช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคครั้งนี้ได้ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ขอบคุณครับ ต่อไป